สวัสดียามเช้าของวันที่เจ็ด เดือนหกปีหกสามนะครับ ก็ไม่ก็ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็จะมา present ดีกว่าเนาะ present ดีกว่าครับรีวิว present อันเดียวกันละมั้ง present รีวิว <coughs> ตอนนี้ผมได้ติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ลงไปแล้วนะครับ คือเขาบอกเลยว่า อุปกรณ์ตัวนี้ เป็นอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ผลิตก๊าซไฮโดรเจนนะครับ ซึ่งเรามานำมาใช้ในรถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นชุด kit นะครับ ขอบอกหลายๆท่านเลยว่าเป็นชุด kit นะครับ <coughs> ขอเริ่มเลยกันครับ ตัวข้างในกระบอกนี้ก็จะมีสแตนเลส นะครับ เป็นสแตนเลสแล้วก็ เราทำเป็นขั้วบวกกับขั้วลบ ไว้ในท่อสแตนเลสนะครับ คือ ท่อข้างนอกสุดเนี่ยจะเป็นขั้วลบ ท่อข้างในเนี่ยตัวเนี้ย จะเป็นขั้วบวกนะครับ คือพยายามจะทำใสๆให้ลูกค้าเห็นนะครับ ว่าไอ้ที่ผมทำกระบอกใหญ่ๆอะ หลักการก็เหมือนกัน นะครับผม <coughs> เสร็จแล้ว การเติมน้ำก่อนเนาะ เราก็จะเติมน้ำ เดี๋ยวนะครับ น้ำนี่จริงๆต้องเติมให้อยู่ ใต้ใต้น็อตนิดหนึ่งนะครับ ใต้น็อตนิดหนึ่ง โอเคนะครับเสร็จแล้วก็การเติมสาร การเติม ผงที่ผมให้ไปนะครับก็คือประมาณหนึ่งช้อน มันจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ ก็ตักยากเหลือเกินเคย อ่าที่ผมให้ไปก็จะประมาณประมาณนี้นะครับ คือหน้าราบ ระดับช้อนแต่ตรงข้างตรงนั้นมันนี่หน่อยนะครับ เราก็จะเติมลงไปนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ วันนี้ผมไม่มีน้ำส้มสายชู ก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปประมาณสองช้อนแกงนะครับ อ่านี่ข้างในกระบอกเราเสร็จแล้วนะครับ คือหนึ่งใส่สาร เบกกิ้งโซดา แล้วก็สารส้มผม ทุบผงสารส้มให้เป็นละเอียดให้ผสมกับเบกกิ้งโซดาไปแล้วนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูสองช้อน นะครับผม ข้างในเราเสร็จละอ่า แล้วก็การต่อตัวนี้ ไว้ทีหลังดีกว่าเนาะ เสร็จแล้วอุปกรณ์ตัวเนี้ย ข้างใน เสร็จละข้างนอกคือเป็นระบบไฟ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ฝั่งที่ติดกับรีเลย์ฟิวส์เนี่ยจะเป็นขั้วบวก อ่า ในรีเลย์เนี่ยก็จะมี สายไฟออกมาให้สองเส้นนะครับ ก็จะเป็นสายสีเขียวซึ่ง จะเข้ากับแบตเตอรี่แบบบวกโดยตรงเลย สายเขียวเข้าแบตเตอรี่บวกโดยตรงเลย นะครับ อ่าแล้วตัวนี้เข้าสวิตช์ on แต่วันนี้ผมยังจะไม่ต่อนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เข้าสวิตช์ on นะครับแล้วก็ ข้างนี้จะเป็นลบคือต่อเข้าตัวถังรถหรือว่าใครจะต่ออย่างนี้ก็ได้ต่ออย่างผมก็ได้ต่อเข้าเข้ากับขั้วลบเลยอย่างนี้ ต่อไปก็คือ อะไรอ่ะ เออเดี๋ยวนี้กันเอาตัวนี้รีเลย์เนี่ยจะมีการควบคุมการทำงานของตัวนี้ ถ้าเราต่อถ้าเราต่อรีเลย์ครบวงจร คือวงจรของรีเลย์ทำงาน ปั๊บตัวนี้ก็จะทำงานนะครับถ้าเราปิดตัวเนี้ยจะเป็นการควบคุมการทำงานของรีเลย์คือถ้าเราต่อสวิตช์กุญแจปั๊บ หรือจากตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องปัดน้ำฝนนะครับ ตรงไหนก็ได้ ถ้าเราต่อตรงนี้ปั๊บเนี่ย มารีเลย์ก็จะทำงานเปิดเปิดกุญแจเปิดกุญแจปั๊บตัวนี้ตัวนี้เปิดกุญแจ กุญแจทำงานตัวนี้ รีเลย์ทำงานฟิวส์นี้ไว้ควบคุมเวลาข้างในเขาเกิดการเสียหายชำรุดหรือว่า ขั้วบวกขั้วลบเขาแตะกันฟิวส์ก็จะขาดนะครับ ต่อไปเราก็จะสมมติว่าเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับผมก็จะเอาตัวนี้แตะเข้าแบตเตอรี่บวกโดยตรงเลย เขาก็จะทำงานนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ ทำงานแล้วครับ เราก็จะได้การ์ดตัวนี้นะครับเข้าไปใช้ในรถยนต์นะครับซึ่ง ประสิทธิภาพของเขาก็จะทำให้รถเสถียรขึ้นนะครับ เครื่องเรียบนะครับเสียงเงียบแล้วก็ตัดรอบที่ต่ำลงนะครับ มีการขับขี่ที่ smooth ขึ้นนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราจะได้อีกหลายอีกหลายๆอย่างที่เยอะกว่านั้นนะครับ นี่เราได้การ์ดตัวนี้มาแล้ว นะครับผมต้องปล่อยข้างนี้ทำไงดีเนี่ย แป๊บนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ต่ออยู่นะครับ การต่อเข้าในใช้ในเครื่องยนต์นะครับ คือ เราจะมี แป๊บหนึ่งนะผมหาอะไรได้ง่ายๆจากมือ <laughs> อ่าเราจะต่อ ต่อตรงเนี้ย เข้าในทาง ไอ ดี เลยนะครับ ผมจะ ข้ามมาฝั่งนี้เลยดีกว่าเนาะ คือในกระบอกของเราตัวเนี้ย ก็เหมือนกับตัวนั้นครับ ผมเหวี่ยงมาทางนี้ดีกว่าเออ ถึงทันถึงไม่ถึงไม่ถึง นี่ผมต่อเสร็จแล้วคือรถของผมเองนะครับ จะมีอยู่สองชุด ชุดนี้ชุดหนึ่ง สายเนี้ยจะอีกชุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกชุดหนึ่ง คือ จะต่อข้างหลังกรองอากาศก็ได้นะครับ หรือว่าต่อหน้ากรองอากาศหรือ ตรงนี้ใต้เนี่ยจะมีรู หรือใครสะดวกจะใส่ตรงมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมทำตรงนี้ <coughs> แล้วก็ ต่อง่ายๆครับ แป๊บนึง อ่า ต่อแบบนี้ เข้าในตัวรถเลยครับ เราทำแค่นี้นะครับ ที่เหลือเราคือเวลารถเขาทำงานเขาจะดูด ก๊าซไฮโดรเจนที่ได้เนี่ย เข้าไปผสมกับน้ำมัน ทำให้การเผาไหม้ในห้องเครื่อง เผาไหม้ได้ดีขึ้น การเผาไหม้ที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับว่า วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ พอประมาณนะครับ ในการทำงานนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ชอบวิดีโอนี้ก็กดถูกใจ Subscribe แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ